สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ ใช้คำว่าอีกแล้ว เหมือนเจอกันบ่อยเนาะ <laughs> ก็คลิปนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นคลิป ท่องเที่ยวนะครับ หลังจากที่เราเจอปัญหาโควิดนะไอตัวร้ายนะครับทำให้ มีการล็อกดาวน์มีการต้องอยู่บ้านนะครับผมหรือว่าเราก็ทำงานไปเนาะ ถ้าลาก็ไม่รู้จะไปไหนนานหลายเดือนแล้ว มันก็คันไง คันมาก อยากเที่ยว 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 แล้วตอนนี้ก็ได้โอกาส เหมาะแล้วนะครับผมระยะทางจากอุบลราชธานีจนถึงที่หมายเนี่ยประมาณ 400 กว่ากิโลเมตร ดูซิว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้จะไปเที่ยวไหนนะครับ ก็อย่าลืม พกหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับ หรือจะเป็นเจลแอลกอฮอล์เจลล้างมือนะครับการ์ดอย่าตกนะทุกคน เอาล่ะจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ช่วงนี้ผมขอขับรถก่อน เส้นทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝนก็ปรอยๆนะครับ เดี๋ยวต้องใช้สมาธินิดนึง เดี๋ยวเจอกันครับ
A few moments later.
อันฝนก็สิตกเพราะฝนเนาะพี่น้องเนาะ อันถนนนี่คือกันกับสร้างบ่แล้วบ่เลิกบ่เศร้า สร้างเก่ง นะครับ จนไม่อาจรักใคร แต่คงมีสักวันหนึ่งที่ใจจะลืมเธอได้ สักวัน ทุกคน ผมมีอะไรมาอวด นี่ เจอด่านหนึ่ง โดนปรับหนึ่ง กรุบกรุบนะฮะ ทริปนี้ หมานแห้งแห้งแห้ง
Duh.
ขับรถเร็วหนึ่ง แต่ก็เข้าใจครับผม ก็แม้ว่าเราจะขับดีขับระวังยังไงก็ตามกฎหมายจราจรนะครับ ถ้าเราขับรถเร็ว เจอด่านหรือว่าเจอกล้องตรวจจับนะครับ เราก็ ชำระค่าปรับไปนะครับ ผิดกฎหมายเราก็ยอมรับครับ ไม่เป็นไร เดินทางไปต่อ Enjoy ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะครับ ก็เริ่มหิวแล้ว เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน ตอนนี้อยู่ นางรองนะครับ ก็แวะกินข้าวที่ร้านขาหมูลักษณา นี่ก็เป็นร้านประจำเลยนะฮะที่ เวลามาดูงานมาเที่ยวมาทริปอะไรต่างๆ ก็จะแวะที่นี่ตลอดเลยนะครับ นี่วันนี้กินคนเดียวก็สั่งแบบราดข้าวเบาๆ กินแค่นี้ก่อนนะฮะ บรรยากาศร้าน เจ้าเก่าดั้งเดิม รสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะฮะ ก็อิ่มแล้วนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ โชคดีมากวันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะครับขับรถได้ สะดวกมากๆสะดวกจน ค่าปรับ1 <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับไป ชิวๆ
3 hours later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะครับเฉลยก็คือ ผมมาที่เขาใหญ่นั่นเองนะครับและที่พักที่นี่ สวยมาก สวยตรงปกจริงๆนะครับกับที่เห็นใน Facebook นะฮะ Sasima Moonlight นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูสถานที่รอบๆกันนะครับเมื่อกี้ไปแอบเช็คอินมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องกันก่อนเนาะว่า จะเป็นยังไงนะครับไป คือห้องของผมที่จะอยู่คืนนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่า มีอะไรบ้างยังไงนะครับ มาตามมาเลยนะครับ สำหรับมุมแรกนั่นก็คือ มุมนี้เป็นมุมกาแฟนะครับตู้เย็นอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วมุมต่อไป ไปดูเตียงนอนกันดีกว่า ที่นอนของผมในวันนี้นะครับนี่ king size แต่นอนคนเดียว ไม่ต้องกลัวผมนอนคนเดียวอยู่แล้วไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะฮะ เตียงใหญ่มากนุ่มมาก นะครับ และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือ เชลแวลอ้าวไม่เห็นอยู่ข้างนอกนะฮะเดี๋ยวผมไปเปิดม่านให้ดูนะว่ามีอะไร ปึ๊บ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  นี่นะครับ สระว่ายน้ำส่วนตัว ว้าว โอ้ บ่ต้องย่านอายขี้โพนเลยแบบนี้ สิเล่นน้ำสิว่ายน้ำสินั่งสินอนจึงไหนก็นอนไปนะครับแช่ไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน นี่นะครับผมบรรยากาศนะ โอ้โห สวยงามมาก จริงๆก็มีสระว่ายน้ำรวมนะครับสระว่ายน้ำรวมจะเปิดให้ใช้งานถึง 2 ทุ่มนะครับสระว่ายน้ำรวมจะมีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูกันนะครับ โอ้โห เห็นห้องแล้วแบบ ประทับใจมาก สมกับที่ขับรถมา 6 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ เมื่อยกับเมื่อยเด้ แต่อีหลีบอกซื่อๆซะทางเขาเนี่ยเขาไม่อยากพะโล นะครับ ตาม GPS มาถูกต้องมาถูกทาง แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันเป็นทางชุมชน แต่รอบๆเส้นทางเนี่ยบรรยากาศสวยมากดีมากๆเลยนะฮะ ผมไม่สามารถถ่ายวิดีโอไว้ได้เพราะว่าจะต้องดู GPS ตลอดเวลา ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวหลงนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูพื้นที่อื่นๆกันเนาะไป อ๋ออีกที่หนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยสำหรับผมนะห้องน้ำและห้องส้วม โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่เข้าห้องน้ำ บ่อยนะครับแล้วก็กินอะไรก็มักจะต่อสายตรงเนาะ หรือถ้ายิ่งเดินทางเนี่ยยิ่งจะ รู้สึกว่ามันท้องอืดอ่ะถ้าเราเข้าห้องน้ำแล้วแบบส่งเสียงดังปูดปาดปูดปาดอย่างเงี้ย ถ้าเรามากับเพื่อนเราก็อ่ะสบายๆแต่ถ้ามากับคนอื่นเราก็อาจจะเขินไง ก็แบบ แต่มันก็เป็นที่ที่สามารถปล่อยได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่าห้องน้ำห้องส้วมเป็นยังไง ไปดูข้างในกันครับว้าวนี่เดินมาดู คุณพระ อาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์นะครับผมคืนนี้นะฮะ เอาดอกกันไปเลยโอ้โห เปิดซิเปิดซิ นะครับ อาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์ ผมจะต้องอธิษฐานอะไรนะฮะให้การอาบน้ำในครั้งนี้มัน ขอพรอะไรหรือเปล่า นี่บรรยากาศดีมากครับ จริงๆก็เหมาะนะครับไม่ว่าจะมากับเพื่อนหรือว่ามากับคู่รักนะครับหรือว่า ครอบครัว เนาะ เด็กเล็กๆอาจจะชอบนะครับก็มี เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่นะครับผมข้างล่างเนาะก็บรรยากาศก็ เป็นครอบครัวดีดูอบอุ่นนะครับร่มรื่น สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันเนาะว่าเป็นยังไงไป อันนี้จะเป็นโซนสระน้ำเล็กนะครับที่อยู่ใกล้ห้องเราเลย เดินขึ้นบันไดมาก็เจอเลยนะครับ สามารถมานั่งชิลๆได้นะครับตรงนี้ ในมุมนี้นั่นเอง หรือจะมองลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำรวมสระใหญ่ข้างล่างนะครับ เปิดให้บริการถึง 2 ทุ่ม นะฮะ ถ้าใครสนใจมีเวลาก็มาว่ายน้ำกันได้เลยที่สระใหญ่ข้างล่างนะครับ เป็นตะเลนปะโทเนาะ
8:01 p.m.
ก็ตอนนี้เกือบ 2 ทุ่มแล้ว หิวมาก ห้องอาหารที่โรงแรมก็ปิด เพราะว่ามันเป็นรีสอร์ทที่ค่อนข้างอยากให้พักผ่อนนะครับผมเป็นส่วนตัวนิดนึงอ่ะมุดไปมุดไปสักพักหนึ่งลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย ไม่รู้จะหาอะไรกินดี search ดูใน Google นะฮะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ย บรรยากาศดีอาหารอร่อย Mid Winter ตาม ป้ายที่เห็นอยู่เลยนะครับผมสักพักหนึ่งเอ็นเข้าเกื้องแล้วฮะ <laughs> มามุดแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอาหารอะไรกินน่าอร่อยนะครับ ในใจก็อยากกินแบบอหย่างที่เป็นแจวเป็นปนอหย่างเนี้ยสิ <laughs> ลาบเห็ดลาบเทาเนาะคันมีก็จังว่ากันนะครับไปหิวแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในเขาขายอะไรเนาะไป และด้วยพลานุภาพของความหิว ดูที่ผมสั่งมาซะก่อน ถามว่าจะกินหมดไหม สิไปเหลือบ่ระดับนี้ อู้ซ้ำนี้หนึ่ง มา มากินกิน
2 hours later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะครับ เหนื่อยมากวันนี้ ขับรถยิงยาวเลยนะครับ แล้วก็กินเมื่อกี้ก็อิ่มพอดี นะครับ ถือว่าอิ่มพอดีสำหรับผมนะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ล้างตัวหน่อย และแน่นอนว่าเดี๋ยวเราไปลงสระกันนะครับ สระว่ายน้ำส่วนตัวเพราะว่าข้างนอกเนี่ยเขาปิดแล้วสระข้างนอกเขาปิดแล้ว ก็คงที่หลังห้องนี้แหละนะครับ ชิลๆรีแลกซ์นะครับ ก็อาจจะเสียงดังไม่ได้เนาะว่าห้องข้างๆก็มีคนพักอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างยังไงก็ พักผ่อนกันเต็มที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกครับ
Day 2.
Morning ครับทุกคน ก็ตื่นเช้าแล้ว ปกติผมไม่ตื่นเช้าขนาดนี้นะ แต่ว่าอยากจะมาสูดอากาศดีๆนะครับ กับบรรยากาศดีๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวด้วย เพราะว่าเราได้สั่งเซตอาหารเช้าไว้นะครับ ห้องอาหารจะอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน เสร็จแล้วในวันนี้นะฮะก็คงขับรถเที่ยวหาที่เที่ยวชิลๆนั่งกินชิลๆผมไม่ชอบตากแดดร้อนๆ มาตั้งไกลไม่ให้ตากแดดร้อนๆไม่ไหวนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนเดี๋ยวขอไปวางแผนก่อน กินข้าวเสร็จอาบน้ำถ้ามีเวลาอาจจะไปเล่นน้ำกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอเค ไปกินข้าวกัน มาถึงแล้วนะครับ ห้องอาหารของเราในช่วงเช้า จริงๆแล้วตรงนั้นก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ ก็เป็นโซนร้านอาหารด้วย แต่ว่าช่วง 3 วันต่อจากนี้เป็นช่วงที่ทางรีสอร์ททางที่พักเนี่ยเขาหยุดเป็นช่วงหยุดนะครับ ก็เสียดายนะครับ ไม่ได้มีโอกาสมานั่งทานขนมทานเครื่องดื่มชิลๆเนาะแต่ว่าก็ได้สั่งอาหารเช้าไว้สำหรับผู้ที่พักสำหรับเมื่อคืนนะครับ สามารถทานได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ส่วนปกติจะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็น new normal เขาก็จะให้ทานเป็นเซตนะครับ จะเป็นเซตให้เราเลือกตั้งแต่ตอนที่เช็คอินนะครับ นี่มีน้องหงด้วย น้องหงกำลังว่ายน้ำผ่านเห็นไหมเนี่ย นั่นไงนะฮะ น้อง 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 <laughs> น้องงงนะครับ เรียกทำไม ไม่ชื่อน้อง เป็นน้องเป็ดนะครับ อะไร อะไรจ๊ะ น้องยังตามมานะครับ เหงาเหรอ เหงาเหรอ อยากมีเพื่อนคุย สิเอาหยังกะบอกติล่ะห่วย เย่หืม ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับทุกคน น่ากินมากนะฮะผมสั่งเป็นเซตไข่เบเนดิกต์ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอกินก่อนแล้วกัน หิวมาก หิวแต่เช้าเลยวันนี้
A few moments later. 3 hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงพอดี ซึ่งผมก็เช็คเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินกัน แล้วก็ชิลๆวันนี้นะครับ แล้วก็จุด checkpoint ต่อไปก็คือบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเราจะเอาของไปส่งให้คุณย่าและคุณอานะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ ไปหาอะไรกินกัน อี GPS แม่นหยังน้อพากูเข้าป่าเข้าดง เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ เลี้ยวขวาแล้วกลับรถ มาตั้งบักหลายกิโล บ้าหรือเปล่า GPS เอาดีๆ หลังจากที่ตัดสินใจอยู่นานนะครับว่าจะกินอะไรที่ร้านไหนดีนะครับ ก็มาตกลงอยู่ที่นี่นะครับ ที่ร้าน Top Lofty Cafe นะฮะ ก็มีทั้งของคาวของหวาน โดยเฉพาะเน้นๆพวกเค้กเนาะ ใครชอบของหวานเนี่ยน่าจะถูกใจกับร้านนี้ ซึ่งผมก็แต่งตัวมาได้เข้าธีมกับทางร้านเลยทีเดียวอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะ งั้นก็เดี๋ยวเราไปข้างในดูดีกว่าว่าเขามีอะไรกินกันบ้างนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ ก็จะดูแต่งเป็นแนว loft นะครับที่สวยงามเลยทีเดียว เรียกว่าผมเลือกการแต่งตัวมาให้ match กับร้านนี้เลยโดยเฉพาะนะฮะ มาแล้วครับเมนูที่ผมสั่งไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวสตูหมูนะครับหรือว่า เค้กชาเอิร์ลเกรย์แล้วก็ มัทฉะลาเต้ครีมชีสนะครับนี่ เป็นมื้อเที่ยงของผม เติมพลังก่อนที่จะขับรถ กลับอุบลนะครับ มากินเลยหิวแล้ว
3 hours later.
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับ มาส่งของส่งนมให้คุณย่าเรียบร้อย แล้วก็ อันนี้คุณอานะครับมาส่งตอนเราก็อยู่ที่ร้านแวนช็อปนะครับสาขาบุรีรัมย์ร้านแวนช็อปใครอยากตกแต่งประดับรถตู้ต่างๆ นานานะครับ ก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร ข้อมูลติดต่อตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะอันนี้ก็มีน้ำดื่มด้วย ใครที่มาใช้บริการก็สามารถซื้อน้ำดื่มติดรถได้นะครับผมรสชาติอร่อยสะอาดยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้า ชอบยังไงฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม1คน2คนที่กดไลค์ให้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมและคุณอานะครับ แล้วก็ร้านแวนช็อปสาขาบุรีรัมย์ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย